โบ เบญจวรรณ เผยเรื่องที่ต้องเสียน้ำตาหลังเลิกพระเอกดัง โบ เบญจวรรณ ดาราสาวลูกครึ่ง ปลอบคุณแม่กลางงานแต่งหลังน้ำตาซึมเพราะเรื่องนี้โดยเจ้าตัวได้เฉลยสาเหตุเอาไว้ในแคปชั่นว่า เมื่อมางานแต่งกับแม่ แม่จะมีโอกาสเห็นหนูโบ แม่ใจเย็นๆนะ คุณแม่อยากเห็นสาวโบได้แต่งงานนั่นเอง โสดด้วยแล้วก็สวยด้วยเป็นอีกหนึ่งดาราที่น่าจับตามองอย่างมากสำหรับนักแสดงสาวโบ เบญจวรรณ อาร์เนอร์ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานนับ10 ปี บอกเลยว่าฝีมือการแสดงของเธอคนนี้ไม่เป็นสองรองใคร จะบทไหนเธอก็สามารถทำได้ดี และเอาใจแฟนละครแบบอยู่หมัดเลยทีเดียว ความสวยก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ออร่ามาตลอด โบ เบญจวรรณปลอบคุณแม่กลางงานแต่งหลังน้ำตาซึมเพราะเรื่องนี้ สาวโบได้ออกมาเผยโมเมนต์ที่หลายคนเห็นแล้วอยากเข้าไปกอดแน่นๆเลย เมื่อเธอควงแขนคุณแม่ไปร่วมงานแต่ง แต่ทว่าคุณแม่ถึงกับน้ำตาซึมเล็กน้อย โดยเจ้าตัวได้เฉลยสาเหตุเอาไว้ในแคปชั่น เมื่อมางานแต่งกับแม่ แม่แม่จะ มีโอกาสเห็นหนู โอ้โอแม่ใจเย็นๆนะ แม่อยากจะเห็นสาวโบได้แต่งงานนั่นเอง งานนี้เพื่อนๆในวงการแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก พร้อมอวยพรให้สาวโบได้เจอความรักที่ดีอีกครั้ง เช่นอย่างน้อย มีคนรักตรงนี้แล้วหนึ่ง โอเอแม่ครับ ต้องจัดให้แม่แล้วล่ะค่ะ